Pop it, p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 op it.
Holy moly, moly, moly.
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ รถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับ รถแต่งไว้ใจผม Eddy นะครับผม วันนี้ครับผมอยู่ที่โชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมที่มียอดขายอันดับ1 6 ปีซ้อนนะฮะ แล้วก็วันนี้ผมจะพามาชมคันนี้ครับผมกับรถหล่อๆแบบนี้นะครับกับ เป็นรุ่น XLT Gear Auto นะครับผมกับชุด Body Kit นะครับผมตัวอเมริกานะฮะเดี๋ยวผมพาไปชมดีกว่าว่าคันนี้แต่งอะไรมาบ้างครับผมทุกคนฮะเดี๋ยวผมพาไปชมพร้อมกันครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Eddy Ford อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมพามาชมกับคันนี้ฮะ นี่เลยครับผมกับ Ford XLT นะครับผม Gear Auto นะฮะ ตัวนี้เป็น Ford xlt Gear Auto นะฮะสำหรับคันนี้นะครับผมใส่ชุด Body Kit นะครับผมตัวนี้ใส่ชุด Body Kit นะ นี่ฮะดูไฟของเขาโอ้โห ไฟตัวนี้เป็นไฟชุดใหม่นะครับผมหล่อๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็ดู wide body ของเขาที่กว้างออกมาแบบนี้นะครับผมนี่ฮะ ค่อนข้างจะใหญ่ออกมาเยอะเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะครับผมนี่ฮะ แล้วก็ด้านล่างครับผมด้านล่างของเขาชุดนี้นะครับผมเป็นไฟ LED 5 จุดนะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกไปนะครับผมกับคลิปก่อนๆนี้นะ ถ้าเป็น wide body F150 ตัวใหม่เนี่ยก็จะเป็น LED 5 จุดแบบนี้นะครับผมนี่นะฮะเป็นไงบ้างครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สักนิดนึงนะครับผมกับรถหล่อๆแบบนี้นะครับผมนี่เลยฮะแล้วก็กระจังหน้าของเขานะครับผมเป็นสีดำแบบนี้นะฮะออกดุๆแบบนี้ไปเลยนะครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะมาเปิดไฟให้ชมอีกรอบนึงนะครับผมนี่ฮะสำหรับตัวนี้นะครับผมแล้วก็ดู wide body ของเขาใหญ่ออกมามากเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะฮะแล้วก็นี่ฮะฝากระโปรงของเขานะครับผม นี่ฮะพร้อมกับสกู๊ปอย่างนี้ระบายความร้อนนะครับผมนี่เลยโอ้โหดูดุดันมากนะครับผมสำหรับหล่อๆแบบนี้นะครับผมดูดุดันมากเลยทีเดียวนะครับผม นี่ฮะ นี่ฮะดูไฟเบื้องต้นก่อนนะครับผม นี่ฮะเป็นไงบ้างครับ นี่นะครับผม กับคันนี้นะครับผมกับคันนี้เนาะเราเอาชุด XLT Gear Auto มาทำนั่นเองนะครับผมสำหรับคันนี้นะแล้วก็คันนี้นะครับผม ยกขึ้นมานะครับผมยกขึ้นมา2นิ้วนะฮะตัวนี้ไม่ได้ใส่ปีกนกด้วยแล้วก็ไม่ได้ใส่โช้คใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็สามารถจัดชุดนี้ได้เลยนะครับผมพร้อมกับนี่ฮะล้อ American style นะครับผมตัวนี้ล้อ-18แค่นั้นเองนะครับผมลูกค้าไม่เอารถมากนะก็ตัวนี้จะ off -18แค่นั้นเองนะครับผมกับยาง33นะฮะขอบ20นะครับผม นี่ฮะ ดู ลายยางนะครับผม โอ้โหดเข้ากับตัวรถมากนะครับสำหรับตัวแบบนี้นะครับผม นี่นะฮะ แล้วก็ด้านข้างของเขานะครับผม นี่เลย ก็คือยังมีเค้าโครงของ XLT อยู่นะฮะจะมีเค้าโครง XLT อยู่นะครับผมแล้วก็ตัวนี้มาจัดในชุดของราวหลังคาด้านบนนะครับผมมาในชุดของราวหลังคาด้านบนนะแบบนี้นะฮะแล้วก็มาถึงด้านข้างนะครับผมด้านข้างตัวรถนะฮะ นี่ฮะ ว่ามันใหญ่มากแค่ไหนนะครับผมนี่ฮะ นี่ฮะก็จะตีโป่งออกมาตั้งแต่ชุดนี้เลยนะครับผมจะตีโป่งมาตั้งแต่ชุดนี้เลยนะครับผม นะฮะ นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับผมกับตัวนี้นะฮะว่าล้อข้างหลังเป็นไงบ้างครับผมนี่เลยเป็นล้ออเมริกันสไตล์เหมือนกันนะครับผมแบบนี้นะฮะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็หนุนก้อนรองนะตัวนี้เราใส่ก้อนรองมานะครับผมเราไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ลงใส่แหนบอะไรทั้งสิ้นนะตัวนี้ใส่มันก้อนรองแบบนี้เดี๋ยวผมพาชมนะนี่ฮะ นี่ฮะใส่ก้อนรองขึ้นมานะครับผมคือตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ชุดยกนะครับผมบางคนถ้ายก3ยก4หรือยก5ยก4ขึ้นไปเนี่ยต้องใส่ชุดยกนะแต่สำหรับตัวนี้เราไม่ได้ใส่ชุดยกนะฮะแล้วดูไฟด้านท้ายของเขาหล่อๆแบบนี้ดูโหดๆไปเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะนี่เลยฮะ นี่ครับ แล้วก็งานกันชนท้ายครับผมเป็นของ TTN นะฮะ นี่ฮะตัวนี้ใส่ได้เลยทีเดียวเพราะว่าถ้าเกิดใส่ wide body แล้วเนี่ยก็ต้องใส่กันชนให้มันใหญ่ขึ้นนะครับผมเพราะว่าเมื่ออย่างนั้นเนี่ยด้านข้างของเขาตรงนี้มันจะไม่พอดีนะตัวนี้มันจะไม่พอดีนะฮะตัวนี้คืองานของเขาเนี่ยพอดีเลยทำมาสำหรับตัวนี้โดยเฉพาะเลยนะครับผม นี่ฮะ นี่ โอ้ดูใหญ่บึกบึนมากนะครับผมสำหรับราคาคันนี้ตัวนี้อยู่ที่ 902,000 บาทแค่นั้นนะครับผม นะฮะ นี่ฮะฝาท้ายของเขาก็มาในชุดของแบบ นี่ฮะแบบใหญ่ๆแบบนี้เนาะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยตีโป่งขึ้นมานะครับผมข้างหลังนี่ตีโป่งขึ้นมาทั้งเซตนะครับผมนี่ฮะแต่ข้างหลังนี่คือตีโป่งมาทั้งเซตเลยนะของเขานี่คือทั้งเซตเลยนะครับผม นี่ฮะ แต่เราไม่ได้ใส่ในส่วนของตัวช่วยผ่อนแรงนะครับผมตัวนี้ไม่ได้ใส่ช่วยผ่อนแรงนะนี่ฮะเราตัวนี้เราตีโป่งขึ้นมาเหมือนกันนะครับผมในส่วนของ ฝาท้ายนะครับผมนี่ฮะ ตัวนี้นี่คือเป็นโป่งทั้งหมดนะครับตัวนี้เป็นโป่งทั้งหมดนะตัวนี้เป็นโป่งทั้งหมดนะครับผมไม่ใช่ฝาเดิมนะครับตัวนี้เป็นโป่งทั้งหมดของเขา นะครับผมพาไปชมด้านในเนาะแล้วก็ด้านในคันนี้นะครับผมด้านในคันนี้นะ นี่ฮะ ด้านในคันนี้นะครับผมจะเป็นเบาะหนังให้มาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมนี่ฮะ เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 2,200 ซีซีทำงานร่วมกับเกียร์ 6 สปีดนั่นเองครับผมนี่ฮะระบบแอร์ต่างๆนะตัวนี้เป็น SYNC 3นะครับผมเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้นะครับแล้วก็ Apple CarPlay Android Auto ได้ทั้งหมดนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ ผมต้องเปิดไฟกระพริบไปให้นะฮะเดี๋ยวและข้างนอกได้เห็นนะครับผมไฟกันนะแล้วก็ด้านซ้ายนี่คือเป็นพวก multifunction ต่างๆนะครับผมแล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะมี Cruise Control ให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคันนี้นะฮะ นี่เลย กับรถใหญ่ๆหล่อๆแบบนี้นะครับผมเป็นเจ้าของกันได้ไม่ยากนะเป็นเจ้าของกันได้ไม่ยากนะครับผมกับผม Eddy Ford นะฮะนี่ฮะ ลูกค้านะครับผม ก็คือสอบถามเข้ามาได้นะครับผมว่าอยู่ที่ไหนอำเภอไหนจังหวัดไหนนะครับผมแล้วก็มีไฟแนนซ์นะครับผมวิ่งไปจัดเอกสารให้ถึงบ้านนะครับผมสำหรับรถแบบนี้นะครับผมแล้วก็การแต่งรถกันครับผมก็โทรคุยกันได้นะครับผมว่าจะแต่งรถแบบไหนอะไรยังไงต่างๆนะครับผมก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษากันได้นะว่าคุณ Eddy แบบนี้ดีไหมหรือว่าเอกสารแบบนี้จะผ่านหรือเปล่านะครับลองโทรมาคุยกันก่อนก็ได้หรือปรึกษากันก่อนก็ได้นะครับผมจะได้ไม่พลาดการติดต่อกันก็คือช่วยฝากกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ให้ผมด้วยนะแล้วก็เบอร์โทรผม 0993966351 นะครับแล้วก็ผมจะขึ้นไว้ให้ด้านบนเนาะก็เป็นช่อง Ford นะครับผม Eddy Ford Number 1 นะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube ก็เป็น Eddy Number 1 นั่นเองนะครับผมนะฮะยังไงแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สักนิดนึงนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผมรถหล่อๆแบบนี้รอคุณอยู่นะครับขอบคุณครับ